สวัสดีครับ เห็นพี่ไบค์วิ่งขึ้นไปแบบนี้ เอ๊ะ เราไปไหนกัน ใช่แล้วครับ วันนี้พี่ไบค์จะพาไปตะลุยโลกเวทมนต์
ไหนดูนักเรียนหน่อย
นักเรียนแต่นักเรียนยังไม่ได้ใส่ผ้าคลุม
โลกเวทมนต์ของเราในวันนี้นะฮะต้องนั่งรถไฟมาที่โทชิมาเอ็นมาถึงปุ๊บเราจะรู้เลยนะครับว่าโหนี่มันเป็นบรรยากาศที่เหมือนหลุดออกมาจากเรื่อง Harry Potter เลยครับพี่ไบร์ทไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปเลยแต่ว่าต้องวิ่งหมุนเสาก่อน
เนี่ยเดินตามรอยเนี่ยมันจะมีรอยอยู่ตลอดเลย
โชคดีมากๆเลยนะฮะที่ได้มาช่วงเดือนมิถุนายนที่เขาเพิ่งเปิดคือแบบคนยังไม่ค่อยมีเลยฟินมากอันนี้จองรอบเช้านะฮะบรรยากาศคือค่อนข้างดีเลยวิ่งเล่นได้ก่อนที่จะเข้าไปด้วยแต่ตอนนั้นนะฮะเขาบังคับซื้อพร้อมกับบัตร subway นะฮะราคาเลยค่อนข้างสูงหน่อย
อุ้ยถึงแล้วนะครับทางเดินข้างในจะเป็นแบบระหว่างทางจะเป็นต้นสนอะเดินเข้าไปเลย
คือจะบอกว่าแค่ทางเดินเข้าไปเนี่ยก็ฟินแล้วแวะเช็คอินนิดนึงหน้าสวนทางเข้านะครับก็จะมีรูปปั้นต่างๆนะครับแล้วก็มีแบบนี่ต้นสนทางเดินเข้าไปแบบนี้เลยรูปปั้นจะมีทั้งงูบาซิลิสนะครับแล้วก็มีคาถาผู้พิทักษ์ด้วยแวะถ่ายรูปกับโลโก้ Wizard World Harry Potter ก่อนเข้ามาโซนข้างในนะครับก็จะเจอกับฮังการีหางหนามตัวใหญ่มาก
พอเข้ามาแล้วเราจะเจอส่วนกลางก่อนนะครับซึ่งนี่ฝั่งนู้นจะเป็นโรงอาหารนะเป็น restaurant นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น shop นะครับสำหรับแบบว่าคนมาปุ๊บเอ้ยยังไม่มีทรงไม่มีเสื้อเข้าไปซื้อก่อนเลย
ตอนนี้พี่หมอแม็กเข้าไปแล้ว
ไปดูกันดีกว่า
พี่หมอแม็กจะไปซื้อชุดโบบาตง
แนะนำเลยนะสำหรับคนที่จะมาเที่ยวเนี่ยให้มารอบเช้าพี่ไบร์ทว่าฟินมากๆเพราะว่าเราได้มีโอกาสนะครับช้อปปิ้งก่อนหรือว่าหา costume ก่อนนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆคือบอกเลยว่าข้างในเนี่ยเขาจัดไว้ให้เราครบถ้วนเลยหรือจะเป็นตุ๊กตานะครับเครื่องประดับนะครับหนังสือพวงกุญแจผ้าเช็ดหน้าน้ำหอมคือมันมีเยอะมากแต่ใครไม่อยากถือของหนักยกของหนักนะครับก็ซื้อแค่เสื้อผ้านะครับกับอุปกรณ์ที่อยากจะเอาเข้าไปถ่ายในสตูดิโอก็พอก่อนนะ
มันมีเสียงด้วยเหรอ
มีเสียงด้วยเนี่ยน่ารัก
นี่เขามีรูอะไรให้ส่องกันด้วย มันมีอะไรอ่ะ
อะไรอะ
มันมีอะไรอ่ะ
กาเปอร์
ดูดิ
อ๋อ
มีอะไรครับ
ของนี้ของนิ้วไง
เออใช่นิ้วสคามันเดอร์
นี่น้องนิ้วอ่ะลองส่องเข้าไปดิ น่ารัก
มีหลายจุดเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่ เหมือนห้องนี้จะเป็นห้องของ Fantastic Beasts
แต่ว่ามันมี
ใน โซนครึ่งฝั่งนี้นะ
อันนี้ในโรงอาหารนะครับนี่ มีแบบว่าโรงอาหารมาในฮอกวอตส์ เดี๋ยวเราไปเลือกว่าเราจะกินอะไรกันนะพี่โบ อันนี้น่าจะเป็นของหวานเป็น Frog Cafe นะครับแล้วก็อันนู้นจะเป็นของคาว
ซึ่งเขาจะมีธงนะครับจำแนกแจกแจงเลยว่าบ้านไหนจะเป็นโต๊ะโซนไหนนะครับเราอยากจะนั่งบ้านไหนเนี่ยก็สามารถจับจองกันได้เลยเมนูอาหารนะครับก็มีมากมายหลายอย่างเลยราคาก็ค่อนข้างจึ้งนิดนึง
แนะนำว่าให้ซื้อเป็นเซตแบบแพงๆเลยแบบ 2,200 2,100 2,500 เพราะว่ามันรวมน้ำแต่ถ้าเป็นจานแยกอ่ะ 1,400 1,600 ไม่รวมน้ำต้องเพิ่มอีก500 เยนก็น่าแต่ว่ามันเท่ากันเพราะนั้นเนี่ยเอา signature เลยดีกว่าคุ้มกว่า
มันมี3เมนู
ใช่ก็คือมีอันนี้อันนี้แล้วก็อันนู้น
เป็นห้องที่ทุกคนเข้ามาจะต้องถ่ายรูป
ใช่นะครับ ห้องแรกเนี่ยก็จะเป็นห้องที่มีภาพต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพเบื้องหลังหรือภาพซีนต่างๆ จากภาพยนตร์ แล้วก็เข้ามานะครับ โอ้โห คือมีภาพเยอะมากนะครับ มีชื่อของทีมงานต่างๆ แล้วก็รูปต่างๆ
ประตูออกมาหลังจอเมื่อกี้
จริงๆ ก่อนหน้านี้นะครับเขาจะเป็นภาพยนตร์แล้วก็มีแฮร์รี่เปิดประตูแล้วเราก็เดินตามแฮร์รี่เข้ามาเป็นโรงอาหารในฮอกวอตส์นะครับ ซึ่งก็จะแยกบ้านแต่ละบ้านด้วย มีอุปกรณ์มีอะไรต่างๆ เหมือนในหนังเลยฟินมาก
อันนี้จะเป็น ห้องโถงใหญ่นะครับ ก็คือจะเป็นครัวนี่เขาก็จะแบ่งฝั่งกันนะ อันนี้เป็นฝั่งกริฟฟินดอร์กับฮัฟเฟิลพัฟนะครับ
ฝั่งนู้นอะไรอ่ะสลิธีรินกับ
ว่าอันนั้นเป็น สลิธีรินกับเรเวนคลอ
เรเวนคลอ
แล้วก็แบบพวกอาจารย์จะอยู่ตรงนู้น ซึ่งเขาก็จะมีแบบ mock up ไว้ด้วยนะครับ
แล้ว mock up สมจริงมากนะครับเพราะว่าเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยคือเรียกได้ว่าเป๊ะๆเลย แล้วคือบันไดในโถงเนี่ยมันสามารถเลื่อนได้นะครับ เหมือนในหนังเลยอะโอ้โห ในโซนนี้นะครับเขาก็จะให้เอามือถือเราเนี่ยไปสแกนบาร์โค้ดนะครับเพื่อเข้าไปถ่ายกับฉากที่มันเป็น green screen แล้วเรานะครับก็จะมาอยู่ในกรอบรูปเลย โซนต่อมาก็จะเป็นโซนของห้องของบ้านต่างๆ อันนี้นะฮะเราสามารถเข้าไปเล่นเชียร์ควิดดิชของทีมกริฟฟินดอร์ได้ด้วย แล้วเราจะเข้าไปอยู่ในหนังเลยนะ ไปถ่ายได้ตอนจบ จะบอกว่าฉากต่างๆ ที่อยู่ในโรงเรียนฮอกวอตส์นะ คือเขาทำสมจริงมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของน้อยหรืออุปกรณ์ต่างๆ คือมันจุกจิกมันเยอะไปหมดเลยอะ่ะ คือดูตรงไหนมันก็ละลานตาแล้วก็มันเหมือนในหนังมากๆ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอห้องทำงานของดัมเบิลดอร์นะครับ ก็จะมีนกฟีนิกซ์ ซึ่งนกฟีนิกซ์เนี่ยขยับได้ด้วยนะ แล้วดูดิมี Pensieve ด้วยนะครับ ซึ่งแบบว่าโอ้โหเหมือนเราอยู่ในหนังเลย คือมันจะมีภาพนะครับ อยู่ด้านในแล้วก็มีควันออกมานะ คือเล่นฟินมาก
มีเชอร์เบตรสมะนาวนะอันเนี้ย
ตอนแรกนึกว่าพูดโค้ดไปแล้วนะ น้องจะหมุนได้ไม่หมุนนะ
As prop makers, our jobs are to help the art department in creating the world of our characters.
ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องที่รวม costume ต่างๆ ภายในเรื่อง ซึ่งเยอะมาก
มีชุดของเฮอร์ไมโอนี่ด้วยอ่ะ ตอนไปงาน prom อ่ะ ไปงานเลี้ยงน่ารัก ห้องปรุงยาของสเนป
ห้องปรุงยานะครับของสเนปโอ้โห มีไม้คทาที่แบบว่าหมุนหมุนเองได้ด้วย จริงๆ ยังมีอีกหลายคลาสเลยให้เราเนี่ยได้เข้าไปลองเรียนดูนะ
อันนี้คือห้องเรียนนะฮะ วิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดนะฮะ อันนี้นะเขาจะสอนวิธีแบบว่าใช้คาถา Expecto Patronum นะ เพื่อแบบว่าสู้กับบ็อกการ์ดเนี่ยแล้วก็มี Riddikulus อันนี้ Expelliarmus ไม่ใช่ Expecto Patronum นะ Expelliarmus หล่ำตัวร้ายนะฮะ นี่ที่เบสชอบมากเลยก็คือศาสตราจารย์อัมบริดพากย์โดยนตุกอารุณีนะฮะ ชอบมากผมดีเลิศมากเลยอ่ะอุ้ยมีศาสตราจารย์ควีเรลแอบอยู่ตรงนั้นด้วย
ต้องใช้คำว่าแอบ
แอบอยู่นะฮะ เพราะว่านี่ก็จะเป็นแบบว่าอาจารย์ที่สอนแบบว่าวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดเนี่ยทุกคนเลยนะฮะ1 2 3นะครับ นี่ศาสตราจารย์ทรีลอนี่พี่ยุ่งผ้า
อ่า
ง่วง อันนี้จะออกไปป่าต้องห้ามแล้วนะ
เข้าป่ากันทุกคน
ป่ากัน อุ้ยมีบักบีกด้วยน่ารัก
มีรถคว่ำด้วย
มีรถคว่ำด้วย ああ、そういうことか。ああ、すごいすごい。ありがとうございます。น่ากลัวมาก นี่มันถ้ำอลากอกนี่มันถ้ำอลากอก
เป็นกระจกราวแบบฟิล์มแมงมุม อ๋อเหรอ
ตกใจอยู่ข้างบนดูดูดูตัวใหญ่ตัวใหญ่ เราจะเปิดแผง
โอ้ยออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว บ้านแฮกริดนะฮะ
Dirty blood. Why, there isn't a wizard alive today that's not half-blood or less.
ออกมาจากบ้านแฮกริดนะครับเราก็จะเจอกับคาเฟ่ซึ่งมีบัตเตอร์เบียร์ขายสามารถดื่มนะครับแล้วก็มีที่ล้างแก้วให้เอากลับบ้านด้วยรวมถึงมีฉากต่างๆนะฮะซึ่งเป็นฉาก outdoor นะครับนี่มีตัวหมากรุกพ่อมดด้วยคือขนาดของมันใหญ่มากนะครับแล้วก็มีรถของบ้านวิสลีย์คือแบบสมจริงมากๆนะครับพอเล่นเสร็จแล้วนะฮะก็ร้อนนะฮะพี่เพชรก็เลยเข้าไปเล่นในบ้านของแฮร์รี่ซึ่งแบบมีห้องใต้หลังคา
ฉากในบ้านนะนี่มีจดหมายฟิล แฮร์รี่นอนอยู่ตลก นี่ ป้าลอยออกไปนะฮะ อุ้ยดู detail แบบอาหารที่กินดิ โอ้พระเจ้า ครัวอะไรก็คือยังไม่ได้ล้างแต่แบบมันคือ mock up ที่มันเหมือนจริงมากพระเจ้าช่วย เนี่ยตรงบอร์ดก็มีเขียนว่าอะวันจันทร์กินเบอร์เกอร์กิน chips กิน stick ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปที่ชานชาลา9เศษ3ส่วน4นะครับนี่มีรถ มีกระเป๋า oh my god โอ้โห คือเป็นสถานีหนึ่งเลยอ่ะ oh my god
แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
ฮะ
อ่ะ อยากถ่ายใช่ไหม มีให้หลายจุดเลย
อันนี้ของใครไม่รู้อ่ะแต่อันนั้นของแฮร์รี่ป่ะ
อ่า
มีแบบ
อีกรูปหนึ่ง
เฮ้ยมันคือพอเข้ามามันสั่นแบบเหมือนอยู่ในรถไฟอ่ะ
เหมือนรถไฟกำลังวิ่งอยู่
มันแบบมันสั่น แล้วก็มีเสียงเหมือนอยู่ในรถไฟเลย น้องแฮร์รี่ห้องมันฟอย
มีในข้างหลังด้วยนะมีรถ
นี่อันนี้ภาค2
ในวิว
นี่เฟรดกับจอร์จ เมื่อกี้อะ นางจะมาเปิด เฮ้ยกระทรวงเวทมนต์เหรอ คือจะบอกก่อนว่าตอนมาไม่ได้ทำการบ้านเลยว่ามีห้องอะไรมั่งอยากจะมาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เฮ้ย ซึ่งเราเข้าไปเล่นในนั้นได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ มันจะมีห้องฝั่งนี้ที่มันมีควันให้
อันนี้คือฟินมากเพราะว่าตอนที่ดูในหนังเนี่ยคืออยากเล่นฉากนี้มาก
ดาร์บี้เป็นอิสระ ดาร์บี้ ขอบคุณ Harry Potter
เหนื่อยยัง
เหนื่อยมากมันเยอะมาก อันนี้เป็นแบบว่าป้ายในฮอกมีดละ เนี่ย ดูดิ แล้วคือมันอลังการมันใหญ่
ประกาศจากแฮร์รี่พอตเตอร์
เนี่ย Harry Potter
คือตอนนี้สิ่งที่ถามก็คือ หมดยัง
มันยังไม่หมดมันเยอะมาก
หมดยัง <laughs> อยากออกแล้ว หมดยัง
มีคนนำหาแว่นลูน่านี่ไง เอาในนี้ นี่ไง ควิปเลอร์
ใกล้แล้วทางออกใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ไม่ใช่น่าเบื่อนะ แต่ใช้เวลานานมากที่จะอยู่ในนี้ ทุกคนจะต้องเผื่อเวลามาประมาณสัก 4-5 ชั่วโมง
ตอนแรกอะในคลิปที่เขาบอกข้างหน้าคือประมาณ4 ชั่วโมงเราคิดว่ามันจะถึงเหรอ เออถึง
อันนี้คือไฮไลท์ของที่นี่
ปราสาทฮอกวอตส์
ใช่แล้วก็แสงเขาจะเปลี่ยนด้วยพี่ไบร์ท
แบบเปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ใช่
จุดนี้นะคือยืนมองเฉยๆก็ฟินแล้วอ่ะเพราะเราจะได้ซึมซับบรรยากาศของนอกปราสาทฮอกวอตส์นะครับ เอาจริงๆเพลงเพลิงมันบิวเนี่ยแอบน้ำตาซึมเหมือนกันนะ
และนี่คือ
เรียบร้อยจบภารกิจนะฮะ เพราะว่าเราได้ช้อปปิ้งแล้วเรียบร้อยคือเยอะมากบอกเลยว่าของที่นี่นะมันเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกของ Exclusive ที่แบบมีขายแค่ที่ญี่ปุ่นด้วยก็มีหลายแบบเลยนะครับ ก็วันนี้สนุกมากๆ อิ่มเอม แล้วก็ทั้งอร่อยทั้งมีความสุขนะครับบอกเลยว่าใครที่เป็นแบบว่าแฟนๆ Harry Potter นะต้องมาให้ได้เลยนะครับ
จริง ๆ ด้านในอ่ะ ยังมีอะไรอีกเยอะที่เราไม่ได้ถ่ายออกมาด้วย
ใช่ เพราะว่าบางอย่างเขาก็ไม่ให้ถ่าย
มันมีทั้งโซนที่เขาไม่ถ่ายกับโซนที่ถ่ายได้
ใช่
แต่ว่าเราอุบไว้อยากให้ทุกคนมาเอง
ใช่ คือมันดีจริงๆมันดีจริงๆยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
โชว์ถุงดำโชว์ถุงดำ
นี่
อันนี้คือซื้อสนองนี้ตัวเอง
น่ารัก
แต่ลายจริงๆสีชมพูอยากได้ใช่ไหมแต่หมด
หมดอ่ะ หมดลายสีชมพูหมด
ไป เดี๋ยวเราไปต่อกันที่อื่น
ไปซื้อของเล่นต่อ